เชื่อกันว่านักดื่มหลายๆคนคงเคยมีอาการเมาค้างหรือ Hangover เกิดขึ้นหลังจากดื่มแอลกอฮอล์มาอย่างหนัก ส่วนใหญ่มักจะมีอาการปวดศีรษะ คลื่นไส้ ผะอืดผะอม แต่ไม่อาเจียน อ่อนเพลีย รวมไปถึงหมดเรี่ยวแรงไปเฉยๆ วันนี้ Easy Life เรามีเมนูเครื่องดื่มแก้แฮงค์มาฝากกันค่ะ เมนูแรกน้ำผึ้งผสมมะนาว ความหวานจากน้ำผึ้งจะช่วยทำให้สร่างเมาได้ค่ะ แถมยังช่วยลดอาการปวดศีรษะได้เป็นอย่างดีอีกด้วยส่วนวิตามินซีจากมะนาวจะช่วยลดปริมาณสารตกค้างที่มีอยู่ในตับได้ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ แค่รินน้ำอุ่น1แก้ว แล้วใส่น้ำผึ้งลงไปประมาณ 3 ช้อนชา จากนั้นบีบมะนาวลงไปครึ่งลูกเสร็จแล้วค่ะ น้ำผึ้งผสมมะนาว ลองดื่มดูนะคะ เพียงเท่านี้คุณก็จะหายจากอาการเมาค้างแล้วล่ะค่ะ น้ำแดงเฮลบลูบอยก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องดื่มที่สามารถลดอาการเมาค้างได้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะสามารถเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายได้อย่างรวดเร็ว ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆผสมน้ำแดงกับโซดา หรือที่เราเรียกกันว่าแดงโซดานั่นเองค่ะ จะใส่น้ำแดงมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะ เมนูนี้จะช่วยเพิ่มความสดชื่นให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่า เป็นเครื่องดื่มแก้อาการเมาค้างที่ทำง่ายและลงตัวมากๆเลยล่ะค่ะกล้วยเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยน้ำตาลธรรมชาติ และยังมีวิตามิน B6 ที่ช่วยลดอาการปวดศีรษะจากอาการเมาค้างได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะคะ วิธีทำก็ไม่ยากค่ะ ใส่กล้วยหอมลงไปในเครื่องปั่นน้ำผลไม้1ลูกตามด้วยนมสดรสหวานประมาณครึ่งกล่อง จากนั้นใส่น้ำผึ้งลงไป 6 ช้อนชา ใส่น้ำพอประมาณ แล้วโรยเกลือลงไปอีกนิดหน่อย ใส่น้ำแข็งแล้วปั่นได้เลยค่ะเสร็จแล้วล่ะค่ะ กล้วยหอมนมสดปั่น กลิ่นหอมหวาน น่าดื่มมากๆเลยนะคะ นอกจากจะอร่อยแล้วยังช่วยแก้อาการเมาค้างได้ดีอีกด้วยค่ะ น้ำแตงโมปั่นอีกหนึ่งตัวช่วยแก้อาการเมาค้างที่สามารถหาดื่มได้ง่ายๆ เนื่องจากน้ำแตงโมปั่นจะช่วยขับแอลกอฮอล์ให้ออกมาพร้อมกับปัสสาวะ แถมยังช่วยลดความร้อนในร่างกายได้เป็นอย่างดีค่ะ เรามาทำน้ำแตงโมปั่นกันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นหั่นแตงโมเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วใส่ลงไปในเครื่องปั่นน้ำผลไม้ จากนั้นใส่น้ำผึ้งลงไป 6 ช้อนชา ใส่น้ำพอประมาณ ใส่น้ำแข็งลงไป โรยเกลือเล็กน้อย แล้วก็ปั่นได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำแตงโมปั่นหวานเย็นชื่นใจ ดื่มแล้วจะสดชื่น หายจากอาการเมาค้างได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากหายจากอาการเมาค้างแล้วก็ต้องดื่มน้ำมะเขือเทศปั่นนะคะ เนื่องจากมะเขือเทศอุดมไปด้วยฟรุกโตสที่สามารถย่อยสลายแอลกอฮอล์ แถมยังช่วยให้ร่างกายกลับมากระปรี้กระเปร่า แก้กระหายน้ำได้ดีอีกด้วยค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากค่ะ หั่นมะเขือเทศลูกใหญ่1ลูกลงไปในเครื่องปั่นน้ำผลไม้ แล้วใส่น้ำผึ้งลงไป 6 ช้อนชา เติมน้ำลงไปพอประมาณ ใส่น้ำแข็ง โรยเกลือเล็กน้อย แล้วก็ปั่นให้เข้ากันค่ะ เท่านี้เราก็จะได้น้ำมะเขือเทศปั่น อร่อย สดชื่น ไว้ดื่มแก้เมาค้างแล้วล่ะค่ะ ร่วมแชร์ประสบการณ์ Easy Life ชีวิตง่ายๆของคุณได้ที่ www.facebook.com/easylife เพราะชีวิตไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ